แอปเปิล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  แอปเปิลโอ้ยแอปเปิล หูหนวกไงวะแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล เหี้ยอะไรก็พูดมาดิวะไอ้สัตว์ คือว่าวันเนี้ยพ่อมึงตายหรือยังวะ <laughs> ตายแล้วมีควยอะไรไหมสัตว์ มี แล้วมึงอ่ะไม่มีหรือเปล่าไอ้ควย <laughs> มีกูเป็นผู้ชายทั้งแท่งด้วยกูมี กี่อันอันเดียวเว้ย พ่อมีควยสองอันเหรอมีพ่อกูไง ควยอะไรวะ <laughs> อ้าว สัตว์เอ้ย ควยอะไรควยอะไรควยในกางเกงแฮะแบบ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  กวนตีนแบบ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  ไร้สาระปัญญาอ่อนวะเหี้ยแบบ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 เลิกที่สัตว์แบบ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 คุยอะไรของมึงเนี่ย กูโมโหนะสัตว์เล่นเชียร์ไม่รู้ปัญญาอ่อนชิบหาย เฮ้ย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 เหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยแอปเปิ้ลอะไรของมึงวะมีดอ้า อ้า โอ้โหโอ้โอ้สยองสยองอู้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 น่ากินมากเลย ช่วยกูด้วย สยองนะพวก ใช่ปะ
Hey, Pear! Oh, God.
แล้วแต่มึง ขอบคุณที่รับชมนะครับแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับเพียจากคลิปนี้เลยเดี๋ยวเราจะมีภาคอีสานให้แล้วก็มีตอนต่อไปถ้าอยากให้ทำต่อก็เม้นไว้ด้านล่างนะครับบ๊ายบาย
Bud.
True. True. What's up?